ยิ้มใส่ข้าว
เออเนี่ยเนาะ
เขียนให้ละเอียดเป็นชัดๆ หมุนละร้อย
เออ
มีก็ซื้อชุดซื้อยังให้ลูกสาวผ่านแล้ว
เออ
ให้โอตรวจให้แล้วผู้รู้ออกมาถึงวันที่หนึ่งแล้ว
เอ้า เกิดมันมีอีกหลายใบนะ
ก็ ตรวจเขาก็รับเอกรับ สำเนาให้เดี๋ยว ไป พรุ่งนี้ผมขออนุญาตไปกลางคืนนะผู้กองครับนั่นเราเดี๋ยว
เอามองกล้องมองกล้องนี้หน่อยครับ
พรุ่งนี้กลางคืนเดี๋ยวผมพา
โอเค ดีใจไหมครับเจ๊น้อง
ดีใจจ้า
ยิ้มยิ้ม หนึ่งสองสาม
เออ ครับหลังจากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วจะเอาเงินไปทำอะไรบ้างครับ
โอ้ก็สิเฮ็ดบ้านจ้า
อืม
สิสร้างบ้านแล้วก็สิ ทำบุญ
อืม
แล้วก็สิส่งลูกเรียน
แล้วลูกเรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่ปวสชนแดนจ้า
อืม ดีใจไหม
ดีใจจ้า ดีใจแล้วเนาะ
แล้วซื้อยังไงไปซื้อถูกอ่ะ
โอ้ไปทำบุญไปทำบุญหาลุง
อืม
ใกล้มาแล้วผู้กองโพสอย่างนี้นะ
งานศพลุงเทียนน่ะผู้ใหญ่เทียนน่ะนะ
ผู้ใหญ่พอดี
ผู้ใหญ่พอดีน่ะ
อืม
ก็เลยไปซื้อไว้
อืม
มันถือเลขหมุนถือเลขหมุนก่อน2 ใบก็เลยมาตรวจว่า145นะ
อืม อืม
โอ้154นะ
อืม
ก็เลยออกมาให้น้องโอเบิ้ง
อืม
น้องโอเบิ้งแล้วน้องโอก็เลยเอาใบมันซื้อ15 ใบ
อืม
ก็เลยเคลียร์เบิ้งขี้เบิ้งขี้เบิ้งมันเลยน้องโอก็เลยว่าเอ้าแม่ลงถูกรางวัลที่ 1ตัวเนี้ยก็เลยวางสิ
อืม ซื้อกี่ใบทั้งหมด
ซื้อ15 ใบจ้ะ
15 ใบโอ้ครับ